สวัสดีค่ะ ดอกกุหลาบสวยไหมคะ กุหลาบสีส้ม อันนี้สีชมพูอ่อน กำละ20 เหรียญพี่น้อง อันนี้คือดอกอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าดอกอิหยังพี่น้อง กำละ20 เหรียญ ดอกไม้เตรียมเอามาขายหลาย เพราะว่ามื้อวันอาทิตย์จะเป็นมื้อวันแม่นะคะ Mother's Day ของประเทศฝรั่ง ของประเทศออสเตรเลีย ก็จะมาซื้อดอกไม้ไปให้แม่ มากเลยค่ะ สวย แต่สวย ดอกทานตะวันจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกทานตะวันบ้านเรานะคะ บ่ได้เห็นโดนแล้วเด้ค่ะ เพิ่งจะได้เห็นดอกทานตะวัน ดอกไม้เยอะมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ มื้อนี้มื้อพิเศษนะคะ แล้วเขาเจ้าเตรียมมาขายหลาย ก็เตรียมแต่มื้อนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าคนจะหลายมื้อวันเสาร์ ซื้อไปให้แม่เป็นมื้อ Mother's Day
Okay, Mummy, yeah, we'll
อันนี้เหมือนดอกดาวเรืองบ้านเราเลย ใช่ ดอกดาวเรืองบ้านเรา คิดฮอดตอนนั้นลงสมัครเนาะค่ะเนาะ ตอนเรามีการลงสมัครผู้แทน สส สจ ก็เก็บพวงมาลัยเป็นพวง เป็นพุ่ม เป็นพวงเลยจ้ะ งามจ้ะ งาม สวยงามมากเลยค่ะ พี่น้องสะออน แต่ยายจะเป็นคนแพ้เกสรแพ้ละอองนะคะ แต่ก็ชื่นชม สวยงามเลยค่ะ Mother's Day มาถึงแล้ววันอาทิตย์นี้นะคะ พี่น้องจ๋า ดอกใหญ่ค่ะ สวยๆ ค่ะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เขาเจ้าจัดกระเช้านี่ เขาเจ้าขายกระเช้านะคะ ดอก 60 เหรียญ
I haven't had a chance to talk to you.
ดอกไม้ช่อเดียว 60 เหรียญ ช่อใหญ่ๆ นี่ 60 เหรียญจ้ะพี่น้อง ช่อน้อยๆ นี่เท่าไหร่จ้ะ ช่อน้อยๆ นี่ 40 จ้ะ แต่ว่าก็งามอะจ้ะ สมเงิน สมเงินสมราคา อันนี้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ก็ 60 นะคะ ช่อใหญ่ๆ สวยๆ นี่ 60 ช่อเล็กข้างบนนี่ 50 นะคะ เพื่อเพิ่นสิปลูกได้ขายนะคะ เนาะ ใช้เวลา ก็สมราคาล่ะจ้ะ ปลูกเองเขาก็บ่ได้หลากหลายขนาดนี้ ชมนะคะ ที่เพิ่นรู้จักเป็นกระเช้าเป็นช่อแบบนี้ก็ 35 เหรียญจ้า งามค่ะพี่น้องเอ้ยสอน โอ้ยสอนความสวยงามอลังการมากเลยค่ะ โอเคนะคะ ยาย อารีย์นำเสนอดอกไม้วัน Mother's Day นะคะ สรุปจบสวยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ